สวัสดีครับ ช่างแบงค์สามสี่ครับอ่าช่างแบงค์สามสี่ครับ วันนี้เรา มาดู กล่อง รุ่นใหม่นะครับ ของ Ecu Shop เป็นกล่องยกหัวฉีดนะครับ Junior Touch นะครับ อ่านะครับ เราจะมาเปิด packing ใหม่เลยนะครับ เรามาดูกันว่า จากโรงงานนะครับ จากโรงงาน Ecu Shop ส่งมาเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ ตัวรูปร่างกล่อง Junior Touch นะครับ จะมี packing ด้านนอกที่สวยงามนะครับ อ่า ก็ packing ที่สวยงามนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้เปิดอะไรนะครับ Junior Touch จะมีตอนนี้ณปัจจุบันนี้นะครับวันที่ประมาณที่ห้าพฤษภานะครับ มีอยู่สองรุ่นด้วยกันนะครับ ก็คือรุ่น General กับ iTech นะครับ ดูยังไงนะครับอ่ะดูหน้ากล่องกันเลยนะครับ ตรงหน้ากล่องตรงนี้จะเขียนว่าคำว่า iTech นะจะเขียนคำว่า iTech นะครับ สายยาวสองเมตรสามสิบเซนติเมตรนะครับสองร้อยสามสิบเซนติเมตรนะครับ ถ้าเป็น General ตรงนี้ก็จะเขียนว่า General นะครับ General นะครับ สายยาว หนึ่งเมตรหนึ่งเมตรสามสิบเซนติเมตรนะครับ ทีนี้เรามาเปิด packing ดูเลยเป็นยังไงนะครับ เปิดขึ้นมาปั๊บอ่าจะเจอกล่อง Junior Touch นะฮะในรูปแบบ กล่องเงินนะครับ กล่องเงินขอบดำนะครับโลโก้ Ecu Shop ด้านหน้าเขียนว่า Junior Touch ถูกต้องนะครับ แล้วก็มีเวอร์ชั่นที่ตัวกล่องที่ถูกต้องนะครับ ฟิร์มแวร์ฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ จุดสังเกตด้านหน้านะจะเป็น touch screen นะครับ ตัวหน้าด้านหน้าจะเป็น touch screen นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เสียบกับรถก็ยังไม่มีไฟโชว์นะฮะจะมีไฟทั้งหมดสามสีด้วยกันก็คือสีขาว สีเหลืองและสีน้ำเงินนะครับ มีโหมดให้เลือกสองโหมดนะครับ โหมดความแรงให้เลือกสองโหมด แล้วก็ปิดกล่องเป็นรถเดิมๆได้นะปิดกล่องเป็นรถเดิมๆได้ ทีนี้เรามาดูรูปร่างหน้าตาเป็นไงนะครับ ตัวรูปกล่องจะเห็นเลยครับอ่าโลโก้เลยครับ มีสติ๊กเกอร์เขียนข้างว่า Made in Thailand นะเราภูมิใจนะครับว่ากล่องเพิ่มแรงม้าของเราเนี่ยผลิตที่ประเทศไทยนะครับ packing ตัวนี้น่าจะส่งออกนอกด้วยนะครับ เป็นสีเงินสวยงามเลยนะครับอ่าทีนี้มาดูด้านหลังกล่องมั่ง ที่ผมบอกว่ากล่อง รุ่นนี้ มีสองรุ่นก็คือตัว General กับ iTech ตัวที่กล่องนะครับฮาร์ดแวร์ที่กล่องก็เขียนคำว่า iTech เหมือนกันจะสังเกตนะฮะสังเกตเขียนว่า iTech เหมือนกัน ฉะนั้นเวลาติดตั้งนะครับ ก็ต้องเลือกรุ่นรถที่ถูกต้องนะครับ iTech ตัวนี้จะติดตั้งได้กับรถเอ่อ <coughs> Isuzu นะฮะ ปี ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด นะครับ เชฟตาหวาน เชฟตาสองชั้นปี ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด ที่เป็น common rail ตัวแรกๆนะครับ ก็จะเป็นเครื่องรหัสอ่า iTech นะฮะ เราจะเรียกว่าเครื่องยนต์รุ่น iTech นะฮะ ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งก็เขียน Make in Thailand เหมือนกัน เราภูมิใจนะครับ ใช้ของไทยนะครับ กลับมาด้านหน้าใหม่นะครับ ก็ สวยงามนะครับ เป็นกล่องเงิน ตัดดำนะครับ เป็นทัชสกรีนด้านหน้า อ่ะ มาดูด้านใน ของด้านในดีกว่า เขามีอะไรบ้าง ก็จะมีคู่มือ อ่า คู่มือเป็นภาษาไทยมาให้นะครับ คู่มือเป็นภาษาไทยมาให้อ่าจากบริษัท Ecu Shop เลยนะครับ อของแท้นะครับอ่า ปุ๊บอ่าอีกใบหนึ่งจะเป็นอะไรเอ่ย อ่าตัวนี้เป็นคู่มือการต่อนะครับจุดพอร์ตต่างๆนะครับ พอร์ตด้านหน้าต่อกับโน้ตบุ๊กอ่าเอาไว้จูนคอมนะครับแล้วก็พอร์ตด้านหลังก็สามารถต่อรีโมทอ่ารีโมทล็อกรอบออกตัวล็อกรอบออกตัวนะครับรีโมทล็อกรอบออกตัวแล้วก็ ปลั๊กอุ่นปลั๊กอุดนะครับอันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะแปลว่ากล่องใบเนี้ยมันสามารถจะส่งออกต่างประเทศด้วยนะครับไม่ใช่ขายในไทยอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ นะสามารถต่อกับ Monster Gate ได้นะต่อ Monster Gate ได้ต่อกับ QMax ได้นะครับต่อ QMax ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะ เปลี่ยนโหมดที่ Monster Gate ได้ด้วยนะครับ อ่าแล้วก็มีนะครับ ล็อกรอบออกตัวได้ด้วยนะครับอ่ามีคู่มือมาให้ครบเลยนะครับอ่ะมาดูด้านในกัน เออเปิดมาด้านในของกล่อง อ่าเปิดมาข้างในก็เจอสติ๊กเกอร์นะสติ๊กเกอร์ของ Ecu Shop นะครับหนึ่งใบนะครับแล้วก็สาย wiring อ่าสาย wiring ตัวนี้เป็นสายยาวนะครับตัวนี้เป็นสายยาวนะครับเขียนคำว่า iTech สองเมตรสามสิบเซนแล้วก็ General เมตรยี่สิบนะครับอ่า General จะใส่ได้กับพวกตระกูล All New D-Max อ่า All New D-Max นะครับ Titan อะไรเงี้ยที่ใช้สายสั้นๆนะครับอ่า แล้วก็จะมี อ่า ตอนนี้ณปัจจุบันนี้นะครับ Junior Touch ตอนนี้เดือนพฤษภานะครับปี หกสิบ นะฮะยังติดตั้งใน Vigo ไม่ได้นะฮะต้องรออีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวไวๆนี้ออกมาแน่นอนสำหรับตัว Junior Touch Vigo นะฮะน่าจะเป็น Junior Touch รหัส เค ดี นะ ยังไม่แน่ใจนะครับต้องรอทาง Ecu Shop ประกาศอีกทีนะครับ ก็สนใจก็สอบถามมาได้ครับฟังก์ชันเยอะมากนะครับ Junior Touch เดินหอบเปิ้ลตัดล็อกรอบออกตัว Rev Limit นะครับอ่า นะครับ ขอบคุณมากครับช่างแบงค์ครับ